วันนี้ก็
น้ำเนาะ
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาวัด IGBT MODULE นะครับ ว่ามันวัดยังไงว่ามันดีมันเสียมันรั่วหรือไม่รั่วนะครับ ก็ อ่ามันจะฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ ว่าวิธีวัดอย่างที่ผมพาทำเนี่ย มันจะบอกว่า IGBT นั้นดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะวัดได้แค่ ช็อตไม่ช็อตแล้วรั่วไม่รั่วเท่านั้น ส่วนเวลาไป run จริงๆ
ตัวไหม
มันจะออกอาการตอนที่มันทำงานแล้วมันรั่วอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับ อันนั้นก็ให้ไปดูตอน test เอานะครับ
นี้
อ่า ตัวนี้เดี๋ยวผมวัดดูก่อนนะว่ามันมันเสียไหม
ทำแล้ว
เดี๋ยว ผมจะวาดวงจรมันให้ดูก่อนนะครับ เพื่อจะให้มองภาพบอกเวลาเราจะวัดนะครับ
นี่เราเกิดขึ้นเลยเนาะ เนาะ เม็ด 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 หมาป่าเนาะ
สัญลักษณ์มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตั้งแต่เอาไว้ตัวนี้ไปช่วยหมาป่าเนาะ ตั้งแต่เอาไว้ตัว ตั้งแต่เอาไอ้ตัวนี้ไปหมดนะ
นี่นะครับ
นี่ บ้านเนาะ
นี่ครับ มัน มันจะต่อกันมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ข้างในนะครับ ตรงกลางนี้เขาเรียกว่า V S นะครับ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ นะวงจร ในตัวนี้มันจะมีวงจรนี้อยู่แล้วนะครับ มันจะมันจะต่อกันแบบนี้มาเลยให้เลย นะครับ แล้วทีนี้เราก็วัดดู นะครับ จุด เราจะตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็ไล่มาเลยนะครับ C V S ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ E คือตำแหน่งนี้ นะครับ E คือ ตำแหน่งนี้ ตรงกลางนะครับ แล้วก็ วี เอส คือตรงนี้นะครับ วี เอส ก็คือช่วงที่มันต่อกันสองตัวนี้ครับ อยู่ตรงกลางเนี่ย คือตรงนี้ ส่วน C คือ ตรงนี้นะครับ ส่วนเกตนะครับ ขาเกต ก็คือฝั่งนี้ นะครับ ข้างนอกนะครับ ตรงสังเกตว่ามันจะมีอยู่สอง อยู่สี่พินใช่ไหมครับ เนี่ย ข้างในสองคู่เนี่ยครับ ข้างในเนี่ย มันจะเป็นขาเดียวกันกับตัวนี้ นะครับ ก็คือขา E ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยววาดเสริมให้ก็ได้ มันจะต่อมาแบบนี้นะครับ ก็คือแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วมันก็จะเป็น high high กับ low นะครับ high ก็คือฝั่งนี้ ส่วนคู่ low ก็คือคู่นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการวัดนะครับ เราปรับมิเตอร์ไปที่ย่านเสียง มิเตอร์เข็มนะครับ ย่านเสียง ด่านแรกเลย เราจ้ำสองอันนี้ก่อนครับ ใส่กัน เออลืม คือมันต้องมีการ discharge ออกก่อนนะครับ discharge คือแบบนี้ จิ้มเข้าไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ
ไม่ได้เนาะ
นี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ คือถ้ามันมีเสียงทั้งสองทางคือมันช็อต อ่า จริงๆแล้วเราวัด สองอันนี้ก็พอแล้วครับ เวลาจะดูว่าของดีหรือไม่ดีนะครับ ช็อตหรือไม่ช็อตนะครับ ถ้ามันแตะกันแล้วมีเสียงนี้ แสดงว่ามันช็อตลงลงกาวไปแล้วครับ กรณีช็อตมันมีหลายอย่างครับ แบบช็อต gate กับกาวมันก็มี แบบช็อต gate กับ C มันก็มีนะครับ ช็อตแบบไหนที่อันตรายที่สุดก็คือ C รั่วมา gate ครับ พอเราจ่ายไฟเข้าไปเนี่ยมันจะวิ่งเข้า driver เราทันที ก็คือพังไปเลย แต่ช็อต G
พังเนาะ
gate ลง กาว มันจะแค่ ไม่มีไฟออกถึงออกมันก็จะเป็นคลื่นลูกคลื่นลูกเดียวนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าลูกเดียวนะครับ ถ้ามันมีสองคลื่นมันก็จะเป็นทรายใช่ไหมครับ อาการแบบนี้ ถ้าวัดได้แล้วออกแค่ลูกบนเนี่ย ไฟมันจะออกแค่ร้อยห้าสิบวี ครับ อันนี้คือควรไม่ออกทำงานเหมือนเดิมแต่ไฟออกต่ำ นะครับ แล้วเราก็มาดูทีนี้เวลาวัดว่า
ป่าจะตี
แต่ละขานี่ ตรงนี้นะครับ มันช็อตกันไหมให้เราทำอย่างนี้ C ใช่ไหมครับตรงนี้
ของหมู่บ้านเนาะ
C นี่เราวัดแบบนี้ก่อน ปรับย่านเสียงแล้วก็ สลับทาง นะครับ คือแบบนี้คือไม่ช็อต ไม่ช็อตตรงไหนคือไม่ช็อต ตรงนี้ นะครับ เนี่ยไม่ช็อตตรงนี้นะครับ เอากระดาษไหมนะ
นี่
แผ่นหนึ่งอยู่มิเตอร์
ไฟเนาะ ปีนได้อยู่แล้ว เย็บ ปีนขึ้น
แล้วก็ เราวัด C กับ E แล้วนะครับเราก็มาวัด C กับ วี เอส นะครับ
เอาเขาหัวทิ่มนะ มันก็โดนเผาเนาะ ก็โดนเผาเนาะนี่ ป้าทิพย์หมาป่าน่ะโดนเผา เนี่ยป้าทิพย์ดูหมาป่าโดนเผา
แล้วเราก็มาวัด จุดนี้กับจุดนี้ครับทีนี้ นะครับผมจะวัดให้ดู
ป้าทิพย์ ป้าทิพย์
ครับนะ
เขาหน่ะเป่าบ้านของหมาป่าพังแล้ว
ใส่ตรงนี้ นะครับทางไหนก็ได้นะครับ
อู้น่ะมันทำพัง
ตรงนี้นะครับแล้วก็สลับ สายมิเตอร์นะครับ
อยู่ข้างในเหรอ
ครับมันจะต้องมีเสียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ
ปั๊บไม่ได้
เพราะอันนี้ ไม่ช็อต เราก็มาวัดคู่นี้ นะครับทีนี้ คู่นี้มันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ คู่นี้มันก็จะอยู่ตำแหน่งของคู่นี้ ไม่ช็อต ครับ อันนี้ก็ไม่ช็อต ทีนี้ เราก็มาวัดว่า เกียรตรงนี้นะครับมันรั่วลงนี้ไหมหรือรั่วลงนี้ไหมนะครับ อ่าเราเอาคู่นี้ก่อนนะครับ อ่าคู่นี้ก็คือจุดนี้นะครับ สลับเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับอันนี้คืออาการที่มันเก็บตรงนี้ รั่วลง วี เอส นะครับ เห็นไหมถ้าถ้าเราวัดอย่างนี้แล้วมันจะต้องไม่มีเสียงสักอันเลย จำไว้ว่าง่ายๆก็คือ วัดทั้งหมดนี้ จะต้องมีเสียงแค่สามครั้งเท่านั้น ถ้ามีเสียงที่สี่ ออกมานะครับ ไม่รู้ว่าจะวัดทางไหนก็ช่างนะครับ นั่นก็คือมันจะช็อตหนึ่งคู่ให้เราไปหาเอานะครับ ส่วนแล้วทีนี้ บางทีนะครับ ก็ต้องดูตรงนี้ด้วย นะครับ ตรงเนี้ยเกตกับ อ่า อาร์ บี เอส ตรงเนี้ยเส้นเนี้ยครับ ว่ามันขาดออกจากกันกับ บี เอส ตรงนี้ไหม นะครับ เพราะว่าในวงจรถ้ามันไม่มี บี เอส เนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ ต้องวัดอย่างนี้ อันนี้ E นะครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม ตัวนี้มันก็ขาดไปด้วย เห็นไหมครับ มันไม่ถึง นะครับ ปกติแล้วมันต้องมีเสียง มันต้องมีเสียงนะ อ่า ดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ เห็นไหม ก็คือมันขาดไปแล้วนะครับ มันขาด ถ้ามันไม่ขาดมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเอาตัว ที่มันไม่ขาดให้ดู เห็นไหมครับ ตัวที่มันไม่ขาดเนี่ยฝั่งนี้มันก็ต้องต่อนะครับ เนี่ย ไหม มันไม่ต่อ มันต้องต่อนะครับ อันนี้หมายถึงว่ามัน มัน มันช็อตกันไปแล้ว นะครับ ให้เราลองวัดอย่างนี้นะครับ ในคลิปก็อาจจะไม่ ละเอียด แต่ถามว่า มันก็เป็นแนวทางแต่ แต่คนไม่เป็นอะไรเลย มันก็จะกับฟังยากครับถ้าผมอธิบายอย่างนี้ คนที่จะวัดมันก็ต้องมีพื้นฐานในบางส่วนอยู่แล้ว เขาดูแป๊บเดียวเขาเข้าใจ แต่ใครดูแล้วไม่เข้าใจก็ควรไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ